เป็นหนังสีน้ำตาล ดีมากๆ สวยมากค่ะ ยอมรับเลยว่าใหญ่ถูกใจ นั่งสวดมนต์สบายมากๆเลยคราวนี้จะไม่ปวดเมื่อยแล้ว ถูกใจมากๆ สินค้าส่งแพ็คมาสวยมากๆเลยค่ะ ถูกใจมากๆ ดีใจที่
สั่งเครื่องฟอกอากาศ
สั่งสีม่วง แหม ตรงปกไหมขอดูก่อน โอ้อยู่นะตรงปกอยู่นี่
อ๋อ